เนี่ยบูม แอบอะไรไว้บูม <laughs> แอบอะไรไว้บูม <laughs> ฮะ บูม บูมแอบอะไรไว้หลังเนี่ย
บอกแล้วอย่าแถ
<laughs> วิธีใช้มีด้วยนะ
นี่นะอันนี้ของคนนึง ใช่คนนึงไอเนี่ยอีไนท์เนี่ย ที่เองเล่นโปร ไปดูไปหลักฐานงานนึง เออพี่มึงจะเล่นโปร
<laughs> แล้วอะไรกลางจอเนี่ยบูม นี่อะไรอ่ะ
อืมเอาเมจิกไปเขียนไว้ทำไม
ไม่เห็นเหรอ
โอ้โห กากบาทเลยละ
โอ้ไอ้ไฟล์
ทำไมบูมมันเป็นคนอย่างเงี้ยโอ้โหกูเห็นมึงอยู่ในห้องกูนานมากไม่น่าเป็นคนงี้นะ จริงๆไม่น่าจะโกหกพี่นะบูมอ่ะ
โอ้ยังหัวเราะอีกนะ
โหเสียดาย รู้หน้าไม่รู้ใจ
อ่ะอีกคนนึงพี่นัท ไอ้แองเจิลไนท์เนี่ยบอกว่าพี่ผมเล่นโปรเหรอ อยู่เนี่ยอยู่นี่มา